นี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวโพสต์ใน Facebook กันนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไง ให้มาดูแล้วก็รับชมผมกันได้ไปง่ายกันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมทีนี้นะครับผมเราก็มาทำการเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลย ให้เราได้ผมได้มาเลือกที่แพลตฟอร์มของ Facebook เรากันไปก่อนนะครับผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่ที่เราต้องการนะครับผมก็คือการเพิ่มในส่วนของยอดแชร์ในตัวของโพสต์ Facebook เนาะก็เลื่อนหามาดูเลยนะผมเขาได้อยู่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปผมก็กดคลิกเข้าไปเลย แล้วพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่แบบนี้ทีนี้เรามาเลือกกันต่อที่ในตัวของบริการ บริการก็ได้ขึ้นมาเป็นประมาณนี้กันเลยนะผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกนี้เลยเนาะก็ให้ได้กดคลิกเข้าไปอ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วแบบนี้ทีนี้นะครับผมให้เราลอกลิงก์ในตัวของโพสต์เราเองนะผมอ่ะเราก็คัดลอกลิงก์กันไปเลยพอได้ลิงก์ของตัวโพสต์เฟซบุ๊กของเรากันได้อยู่แล้วนะผมทีนี้ให้ลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ก็ให้มาเลือกจำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปได้เลยอ่ะแล้วพอได้ใส่ทางลิงก์และจำนวนได้แล้วประมาณนี้นะครับผมทีนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับผมหลังจากได้ทำการซื้อกันไป แล้วก็นั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดแชร์ของในตัวโพสต์เฟซบุ๊กของตัวเองของเรือของผมนะครับผมก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะ